ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้จะพามา ดูจากการที่ผมนำ ทุเรียนนะครับในถุงดำมาลงสู่ตะกร้านะครับ โดย ทุเรียนชุดนี้จะเป็นพันหมอนทองนะครับ เป็นทุเรียนน้ำหนึ่ง ซึ่งผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคู่นี้นะครับ โดยใช้ดินนะครับ ใช้ดิน ขี้เถ้าถ่านนะครับขี้เถ้าถ่าน1 2ส่วน แล้วก็ดินที่ ผสมด้วยแกลบนะครับ ผสมกับ ขี้วัวหมักนะครับ2ส่วน แล้วก็ทราย1ส่วนนะครับ ก็ใช้ถังนะครับ10 ลิตรในการตวงนะครับ ก็คือ ขี้เถ้าถ่าน2ถัง แล้วก็ ดินปุ๋ยหมักอีก2ถัง แล้วก็ทรายผสม หินปูนทรายธรรมดานี้1ถังนะครับ รวมแล้ว5ถังนะครับ เอามาคลุกเข้าเข้ากันนะครับ แล้วก็มาใส่ สำหรับ ที่ ทุเรียนในเข่ง ถามว่าทำไมจึงใช้สูตรนี้ เพราะผมทำการทดลองแล้วนะครับ ประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ ดูสภาพต้นข้างหลังนี้นะครับ นี่ครับต้นข้างหลังนี้นี่ครับ ต้นนี้ผมเห็นว่ามันโอเค แล้วก็ค่า pH อยู่ที่6นะครับเนี่ย ผมก็เลยใช้ตัวเดิมนะครับมาทำ ก็ถือว่าโอเคใบ ยอดอะไรต่างๆ เดินดี สาเหตุที่เดินดีก็คือค่า pH นะครับ ที่เราวัดแล้วมันอยู่ที่ 6.5 นะครับ 6.5 และที่สำคัญก็คือมันมีทั้งแกลบมีทั้งใบไม้ที่เกิดจากขี้เถ้าเผานะครับ เอามาคลุกเคล้าเข้ากันผสมกับทราย น้ำ คือดินมันระบายน้ำได้ดี เวลาลดน้ำลงไปก็น้ำผ่าน 25% แล้วก็อากาศผ่าน 25% ก็ถูกต้องตามหลักวิชาการ ส่วนในสำหรับ ที่ผมจะแชร์ในเช้านี้นะครับ ในเรื่องของการผสมปุ๋ยนะครับผสมปุ๋ยที่เราจะต้องเอาแม่ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4600 18 460 แล้วก็ 0060 นะครับ ทั้ง 3 สูตรนี้เอามาผสมกัน ใช้เป็นอัตราส่วนทำอย่างไรนะครับ เราจึงจะทำสูตร ปุ๋ยไว้ใช้เองได้ ไม่ว่าจะเป็น สูตรปุ๋ย 2577 หรือสูตรเสมอ 15 15 15 หรือจะเป็นสูตร 633 หรือ 933 นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ สูตร ทั้งแม่ปุ๋ยทั้ง 3 อย่างนั้นนะครับ มาผสมในอัตราส่วนโดยใช้แอปนะครับ แอปที่โหลดมาเดี๋ยวผมจะขึ้นแอปให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นว่า ใช้แอปตัวไหนแบบไหน แล้วในแต่ละสูตรแม่ปุ๋ย 3 ชนิดนั้นจะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ มันจึงจะออกมาเป็นสูตรตามที่เราต้องการครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ทำการ ทดลองครับ ครับเพื่อนสมาชิกมาดูที่ สูตรปุ๋ยนะครับ สูตรแม่ปุ๋ยมีสูตรไนโตรเจน 4600 แล้วก็แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส 18 460 แล้วก็แม่ปุ๋ยสูตรโพแทสเซียม 0060 สรุปการผสมผมจะใช้วิธีการทำสูตรปุ๋ย 15 5 20 ครับ โดยใช้จำนวนปริมาณ 100 กิโลกรัมนะครับ โดยใช้ 4600 ธาตุไนโตรเจนนั้น 28.36 28.36 กิโลกรัม แม่ปุ๋ยที่เป็นฟอสฟอรัส 18 460 10.87 กิโลกรัม แม่ปุ๋ยที่เป็นโพแทสเซียม 0060 ใช้ปริมาณ 33.33 กิโลกรัม แล้วก็ฟิลเลอร์ 27.44 กิโลกรัม ฟิลเลอร์นะครับ ทั้งหลายทั้งมวลก็จะรวมกันได้ 100 กิโลกรัมพอดีนะครับ นั่นคือในเรื่องของการใช้สูตรปุ๋ย ครับฟิลเลอร์คืออะไร ฟิลเลอร์หมายถึงว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็ดีสารปรับ สภาพดินก็ดีโดโลไมต์ก็ดี ซึ่งเป็นส่วนผสมนะครับที่นอกเหนือจากค่านะครับที่นอกเหนือจาก แม่ปุ๋ยนะครับที่รวมกันแล้วทั้งไนโตรเจนก็ดีฟอสฟอรัสก็ดีโพแทสเซียมก็ดีนะครับไม่ถึง100นะครับกิโล ที่เหลือก็จะเป็นประเภทอื่นๆที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์และสารปรับสภาพดินก็จะครบ100กิโลกรัม ครับต่อไปเป็นการผสมสูตร 2577 นะครับในจำนวน 100 กิโลกรัมซึ่งจะประกอบแม่ปุ๋ย 4600 48.39 กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 18 460 15.22 กิโลกรัมและแม่ปุ๋ยที่เป็น 0060 จำนวน 11.67 กิโลกรัมแล้วก็ฟิลเลอร์นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบในเรื่องของอินทรีย์วัตถุนั้น 24.72 กิโลกรัมรวมกันทั้งหลายทั้งมวลก็จะได้ปุ๋ย 100 กิโลกรัมตามสูตรที่เราต้องการก็คือสูตร 2577 ส่วนฟิลเลอร์เป็นในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ก็ดีในสารปรับสภาพดินก็ดี หรือโดโลไมต์ ก็ดีนะครับหรืออาจจะผสมในเรื่องของไตรโครมาที่เป็นผงที่เป็นเม็ดคลุกเคล้าเข้ากันซึ่งเป็นสารปรับสภาพดินก็จะรวมแล้ว100กิโลกรัมเช่นเดียวกัน ครับถัดไปก็จะเป็นใช้สูตรแม่ปุ๋ยทั้ง3สูตรอย่างเดียวกันผสมเพื่อให้เป็นสูตรปุ๋ยสูตรเสมอนะครับก็คือสูตร15 15 15รวมแล้ว100กิโลกรัมซึ่งไนโตรเจนเราจะใช้ 19.85 กิโลกรัม ฟอสฟอรัสก็จะใช้ 32.61 กิโลกรัม แล้วก็โพแทสเซียมจะใช้ 25 กิโลกรัม แล้วก็ฟิลเลอร์ก็คือสารประกอบเพื่อปรับ สภาพดิน 22.54 กิโลกรัม ก็จะได้ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 รวม 100 กิโลกรัม ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่ต้องการที่จะผสมให้ถึง 100 กิโลกรัม ก็สามารถทอนลงด้วยอาศัยครึ่งหนึ่งก็คือใช้ 2 หารในส่วนประกอบนะครับ ก็อาศัยในเรื่องของแอปช่วย เดี๋ยวผมจะแขวนแอปไว้นะครับว่า ใช้แอป ตัวไหนแบบไหนอย่างไร นั่นคือในเรื่องของการผสมสูตรปุ๋ยครับ ครับถัดไปจะพาเพื่อนสมาชิกผสมสูตรปุ๋ยด้วยแอปนะครับ เป็นสูตร 633 โดยใช้ไนโตรเจน 10.49 กิโลกรัม แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ 6.52 กิโลกรัม แล้วก็ โพแทสเซียม 5 กิโลกรัม ฟิลเลอร์อีก 77.99 กิโลกรัม ก็จะได้สูตรปุ๋ยสูตร 633 ครบ 100 กิโลกรัมนะครับ นั่นคือในเรื่องของสูตรปุ๋ย 633 ครับ ครับถัดไปก็จะเป็นการผสมสูตรปุ๋ยให้เป็นสูตร 933 จำนวน 100 กิโลกรัม ซึ่งใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจน 4600 จำนวน 17.01 กิโลกรัม แล้วก็แม่ปุ๋ย 18 460 ธาตุฟอสฟอรัสนะครับจำนวน 6.52 กิโลกรัม และแม่ปุ๋ยสูตรที่ 3 ก็คือโพแทสเซียม 0060 จำนวน 5 กิโลกรัม แล้วก็ส่วนผสมฟิลเลอร์ก็คือสารปรับสภาพดินอีก 71.47 กิโลกรัม ก็จะได้จำนวนสูตรปุ๋ย 933 จำนวน 100 กิโลกรัม นั่นคือในเรื่องของสูตรปุ๋ย เราจะเห็นว่า 933 ก็จะมีสารปรับสภาพดินอีก 71 กิโลกรัม ภาพถัดไปเป็นการผสม แม่ปุ๋ยผสมให้เป็นสูตร 1236 จำนวน 100 กิโลกรัม ประกอบไปด้วยไนโตรเจน 23.53 กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 6.52 กิโลกรัม และท้ายสุดโพแทสเซียม 0060 จำนวน 10 กิโลกรัม แล้วก็ฟิลเลอร์นะครับ 59.94 กิโลกรัม รวมแล้วก็จะได้ปุ๋ยสูตร 1236 100 กิโลกรัมนะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกสังเกตว่าธาตุฟอสฟอรัสธาตุไนโตรเจน หรือโพแทสเซียมธาตุไหนที่มีปริมาณมากน้อยแบบไหนอย่างไรลองสังเกตดูครับ ครับถัดไปจะผสมสูตรปุ๋ยเอาไว้ทำดอกและทำผลในเรื่องของทุเรียนกับสูตรปุ๋ย 8 24 24 จำนวน 100 กิโลกรัม ประกอบไปด้วยไนโตรเจน 3.02 กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 52.17 กิโลกรัม และโพแทสเซียม 40 กิโลกรัม ฟิลเลอร์นะครับสารปรับสภาพดินอีก 10.85 กิโลกรัม ก็จะได้จำนวนปุ๋ย 100 กิโลกรัม เพื่อนสมาชิกสังเกตดูการทำดอกและทำผล ก็จะเน้นหนักในเรื่องของฟอสฟอรัส นั่นคือเป็นสิ่งที่เสริมเติมดอกให้สมบูรณ์ แล้วก็ธาตุโพแทสเซียม 40 กิโลกรัมในส่วนผสมในสูตรนี้ ซึ่งจะทำให้มีการเบ่งพู แล้วก็สร้างเมล็ด และสร้างสีของเนื้อของทุเรียน ก็จะเห็นธาตุทั้งตัวกลางและตัวท้ายสูงอย่างที่เป็นสูตร 8 24 24 100 กิโลกรัม นี่คือตัวอย่างในการใช้สูตรปุ๋ยสำหรับทุเรียน 1-2 ปี ส่วนมากจะนิยมสูตรเสมอ 15 15 นะครับครึ่งกิโลกรัมต่อต้น โดยแบ่งในการใช้ 2-3 ครั้งนะครับ ใส่หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งและกำจัดวัชพืชแล้ว ในช่วง 2 เดือนให้ใส่ปุ๋ย 15 5 20 ประมาณ 2-3 กิโลกรัมต่อต้นช่วยกระตุ้นในการเร่งดอกนะครับ ส่วนในระยะผลอ่อนหลังจากดอกบานก็ประมาณ 60 วัน ให้ใช้สูตรปุ๋ย 15 5 20 ประมาณ 2 กิโลกรัมช่วยเจริญเติบโตช่วยในการขยายผลและคุณภาพ อีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับในการใส่ปุ๋ยหลังจากที่ติดผลแล้ว 6 สัปดาห์ให้ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 12 12 17 หรือสูตร 13 13 21 หรือสูตร 4 16 24 ปริมาณ 2-4 กิโลกรัมเพื่อเร่งในการเจริญเติบโตของผล หลังจากติดผลแล้วประมาณ 2 เดือนให้ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 0050 ประมาณ 2 กิโลกรัมเพื่อเพิ่มคุณภาพของเนื้อและเพิ่มความเข้มของสีขึ้นของเนื้อทุเรียน เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นธาตุของโพแทสเซียมค่อนข้างสูงกว่าธาตุอื่นๆครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับนี่คือแอปในเรื่องของการผสมสูตรปุ๋ยให้เพื่อนสมาชิกเข้าใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าฟาร์มเกษตรนะครับ .org นะครับ .th ก็จะเห็นหน้าฟาร์มเกษตรตรงนี้ แล้วก็ไปกดตรงที่แอปผสมปุ๋ยนะครับ ก็จะมีภาพในช่องให้เติมตัวเลขลงไปนะครับ ในเรื่องของสูตรปุ๋ยทั้งแม่ปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจนก็ดีนะครับ ในฟอสฟอรัสก็ดี แล้วก็ธาตุโพแทสเซียมก็ดี ถ้าเราต้องการให้เป็นสูตรปุ๋ยสูตรอะไรให้ใส่ตัวเลขในช่องนั้นๆ ก็จะกดผลยืนยันดังที่ปรากฏ พอเรากรอกตัวเลขลงในช่องว่างนะครับ ในสูตรปุ๋ยที่เราต้องการหลังจากนั้นก็มากดในช่องของประมวลผลนะครับเขาก็จะโชว์ขึ้นมาว่าแม่ปุ๋ยแต่ละตัวแต่ละส่วน จะโชว์ผลปรากฏว่าแม่ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนก็ดีฟอสฟอรัสก็ดีและโพแทสเซียมก็ดีจะใส่ปริมาณกี่กิโล เขาจะโชว์ให้เห็นอย่างชัดเจนครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ แอปผสมปุ๋ยก็คงจะแนะนำให้เพื่อนสมาชิก นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ